อยู่ไหนนะ เวลาอยู่ไหนนะจ้า เวลาอยู่ไหนนะ เวลาอยู่ไหนนะ เอ๊อยู่ไหนนะ จ้าเอ ไปเลย อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เวลาอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ จ้าเอว้า อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ บาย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  จ้าเอ ไหน เด้ เป็นอะไร เวลาอยู่ไหนจ้าเอ จ้าเอ ไปไป
สวัสดีชาว Money Hero แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมขอเริ่มด้วยการอัปเดตตัวดัชนีนะครับจริงๆอัปเดตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มองว่าเฮ้ยมันมันน่าจะลงแรงแล้วก็ให้จบไปเลยในสัปดาห์แต่ปรากฏว่าวันพฤหัสและวันศุกร์เนี่ยมันเป็นลักษณะของการพักตัวเด้งขึ้นนะครับแต่ก็เป็นการเด้งขึ้นเพื่อลงต่อมาเลยทำให้ยืดยาวมาจนถึงสัปดาห์นี้เดี๋ยวเรารอดูในสัปดาห์นี้นะครับแนวรับที่เราให้ไว้คือหนึ่งสามเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งสามแปดศูนย์ยังคงอยู่ในโซนนะครับซึ่งในวันนี้แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับผมก็ยังให้โซนเดิมนะครับก็คือหนึ่งสามเจ็ดศูนย์จริงๆมันคือหนึ่งสามหกเก้าจุดเก้าสองนะแต่แต่บอกว่าเป็นเลขหนึ่งสามเจ็ดศูนย์แล้วกันนะครับให้ฟังง่าย แล้วก็ข้างบนจริงๆคือหนึ่งสามแปดสามนะครับแต่ให้จำง่ายๆคือหนึ่งสามแปดศูนย์ จะวิ่งอยู่ในกรอบอย่างเงี้ย นะครับเป็นการวิ่งเพื่อลงต่อนะ สมมุติว่าในวันนี้มันเด้งก็จะมองว่าเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะครับในตัว เซตเนี่ย ถ้าเด้ง แล้วไม่สามารถทำไฮเหนือหนึ่งสามเจ็ดสี่ได้ก็ไม่กลับตัวนะครับน่าจะวิ่งลงอย่างเดียวโอเคนะครับ ส่วนหน้าเทรดที่ต้องมาอัปเดตของวันก่อนหน้าอันนี้ผมขออนุญาตข้ามนะครับเพราะว่ามันผ่านมาหลายวันเรามาอัปเดตหุ้นวันนี้กันเลยดีกว่าครับ หุ้นชุดแรกคือหุ้นที่จะต้องเตือน แล้ววันนี้ต้องบอกว่าโหดมากหลายๆตัวเนี่ย ถือว่าหลุดแนวรับที่ไม่ควรหลุดนะอ่ะมาเริ่มจากตัวแรก ตัวแรกคือ ซี พี เอฟ นะครับ ซี พี เอฟ คือหลุดแนวรับที่ไม่ควรหลุดเลยนะ อันเนี้ยผมได้พูดเอาไว้นะครับในคอร์ส วี ไอ พี นะครับน่าจะอยู่โซนราคาอยู่โซนประมาณนี้ แล้วมีเพื่อนๆในคอร์สนะครับถามเข้ามาบอกว่า เฮ้ยอันนี้โอเคไหม อ่ามันเป็นจุดวัดใจครับถ้าเล่นเล่นก็คือลุ้นเด้งนะครับแต่ถ้ามันไม่เด้งแล้วมันหลุดอย่างนี้ก็ต้องถอย แล้วพอมันหลุดกรอบเนี่ยมันเป็นการหลุดกรอบที่มันไม่ควรหลุดจริงๆครับ หมายความว่ามันมีโอกาสที่จะถูกเทอ่ะสมมุตินะฮะ ผมเอากรอบ กรอบนี้แล้วกัน กรอบกรอบบนเนี่ย อ่ะกรอบนี้คือการทำฐาน ทีนี้พอมันหลุดลงมา มันก็ต้องมาทำฐานใหม่ในกรอบนี้ก็เหมือนกันครับหลุดลงมามันก็ต้องมาทำฐานใหม่ไม่รู้ว่าจะทำฐานอยู่ในโซนราคาเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราลองย้อนดูในอดีตนะครับ ย้อนดูดิมันจะมีไหมมันจะมีแนวรับอยู่ที่ประมาณสิบหกบาทห้าสิบตังค์ก็ ละไว้ว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่กลายเป็นแนวรับได้แต่มันนานเหลือเกินนะก็รอดูต่อนะครับตัวเนี้ย ถ้าเกิดจะเล่นในทางเทคนิคจะต้องมีสัญญาณการกลับตัวในคลื่นย่อยถึงจะน่าเล่นแต่ถ้ายังไม่มีสัญญาณการกลับตัวก็ต้องปล่อยไปนะครับแต่ถ้าถามว่าเอ้ยราคามันถูกหรือยังผมมองว่าราคามันก็ถูกใช้ได้อยู่นะ ถัดมาด้วย ซี อาร์ ซี ซี อาร์ ซี ก็หลุดแนวรับที่ไม่ควรหลุดครับการหลุดในกรอบแบบนี้ของ ซี อาร์ ซี อ่ะผมจะมองว่ามันจะลงลึกนะครับอันนี้น่าจะพักตัวแถวนี้นะครับสามสิบสี่บาทแต่เป็นการพักตัวเพื่อหาจังหวะในการลงต่อการพักตัวอาจจะกินระยะเวลายาวนานนะอาจจะเป็นเดือนนะครับแต่ก็ยังมองว่าเออน่าจะพักตัวลงใครที่ชอบเนาะ โรบินสันใช่ไหมไทยวัสดุ แล้วก็อุ้ยอีกตั้งหลายแบรนด์ที่อยู่ภายใต้ ซี อาร์ ซี นะเซ็นทรัลรีเทลเนี่ยก็รอดูแล้วกันคุณจะได้ของถูกแน่ๆแหละแนวรับของ ซี อาร์ ซี เนี่ยผม ผมคิดว่า น่าจะลงไปแตะโซนสามสิบบาทได้เลยนะเดี๋ยวอันนี้ต้องจับตาดูแต่ว่ามันคงไม่ได้ถึงแบบ ไม่กี่วันจะถึงนะแล้วก็ไอชุดที่มันหลุดแนวรับพวกเนี้ย มันจะมีการเด้งได้ตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าไปอยู่ในโซนของการเด้งเนี่ยไม่อยากให้คิดว่ามันจะเป็นการเด้งเพื่อกลับตัวนะครับแต่อยากให้มองว่าเป็นลักษณะของการเด้งเพื่อลงต่อยกเว้นจะเจอภาพการกลับตัวจริงๆเช่นเกิดการขึ้นพักทะลุในลักษณะอย่างนี้นะครับและจากจุดกรอบตรงนี้ก็จะเห็นว่าโซนของการเก็บสะสมที่เกิดเป็นขึ้นพักทะลุในคลื่นย่อยได้เนี่ยมันกินระยะเวลายาวนานนะครับตรงนี้ตั้งแต่วันที่สี่เดือนหนึ่งแล้วพอเบรกได้คือยี่สิบเอ็ดเดือนหนึ่งตอนนี้กินระยะเวลาประมาณสามสัปดาห์เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเนาะ ก็ต้องรอดูว่ามันจะไหลลงไปได้ขนาดไหน ต่อมาด้วยดูโฮมเนี่ยครับ หลุดแนวรับ สิบจุดห้า ไม่ควรหลุดเลยพอหลุดเนี่ยก็มีโอกาสไหลครับ น่าจะ ผมคิดว่าน่าจะต่ำกว่าสิบบาทนะก็รอดูแล้วกันนะครับสำหรับดูโฮม ไอตัวนี้เหมือนกัน เอ็ม จี ซี เนี่ยต้องบอกว่าอืม น่าจะเป็นการลากขึ้นมาทำกำไรตรงนี้เลยอะแล้วก็ทิ้งของกันลงมา ทิ้งลงมาแบบนี้น่าจะลงแรงนะครับ น่าจะไปสะสมโซน สามสิบห้า ข้างล่างนะ ใครมีของต้องระมัดระวังนะฮะ ถ้าบอกว่าถูกแล้วเนี่ยอาจจะเจอถูกกว่า ต่อด้วยราด ราดเนี่ยบอกตรงๆว่ายังไม่หลุด นะ ยังไม่หลุดแต่นี่คือปราการด่านสุดท้ายแล้วครับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า คือปราการด่านสุดท้ายและถ้าหลุดก็เละไม่แพ้กับรุ่นพี่ที่เล่ามาข้างบนนะครับ แล้วก็ตัวสวัสด์เช่นกัน สวัสด์เนี่ยจอหลุดแล้ว สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เนี่ย ถ้าหลุดก็เหมือนกันครับ เละเทะแน่นอนฮะ สวัสด์จะไปเจอตรงไหนเดี๋ยวผมดูให้นะ สวัสด์น่าจะไปเจอโซน ยี่สิบหก นะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แถวๆนั้น แต่อย่างไรก็ตาม แนวรับในอดีตมันก็เป็นแค่จุดจิตวิทยานะครับ ที่บอกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีแรงซื้อที่เข้ามา น่าจะมีการเด้งได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆจะต้องดู price action สัญญาณการกลับตัวในคลื่นย่อยที่จะเกิดในโซนข้างล่างด้วยนะครับ จบลงไปแล้วนะ สำหรับชุดที่จะต้องเตือนกันนะครับ ทีนี้จะเป็นชุดของหุ้นสวยมีใครบ้างมาดูอ่า pattern ที่อยากให้ดูนี่ครับ ตัวแรกคือ เอ เอ ไอ เอ ไอ เนี่ย ถ้าจะบอกว่าสวยก็ก็ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็ พอใช้ได้อะพอถูไถอ่า ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันมีสัญญาณของเขียวเปิดโดด มีโอกาสที่จะขึ้นไป test โซน สี่จุดสามหก เก็งกำไรสั้นๆ ในกรอบ สามถึงห้า วันพอได้ โอเคนะครับ ต่อมาด้วยนำเฮ้ยอันนี้สวยชัดเจนนะครับ ในคลื่น ห้า นาที อันนี้กลับตัวแน่นอน เนี่ยขึ้น ห้า นาทีชุดนี้นะกลับตัวแล้วนะครับ ถ้าดูในคลื่นย่อยอันนี้เห็นชัดเจนนะครับ นี่นะฮะ ขึ้นพักทะลุเรียบร้อย แล้วก็จริงๆกลับตั้งแต่ข้างล่างนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็เตรียมที่จะกลับอีกนะฮะแต่ว่าจุดที่สนใจอ่ะไม่ใช่จุดห้านาทีตรงนี้แต่ว่าเป็นจุดของการ เปิดยืนเขียวนะครับเขียวกระโดดแล้วก็ขึ้นไปยืนปิดแบบ engulfing ได้ด้วยนะครับก็คือปิดที่ หกจุดเจ็ดศูนย์ และอยากให้สังเกตนะดูตรงนี้ เออผมผมก็เพิ่งมาเห็นตอนท้ายตลาดเหมือนกันนะ ตรงนี้เนี่ย เห็นแรงขายไหมผมอยากให้ดูแรงขายตรงนี้นะ ที่มันเป็นสีม่วงเนี่ยเพราะว่ามันเกิดแรงขายและดูทุกช่องทุกช่องเลยนะฮะ ทุกช่องเป็นแรงขายและขายที่เท่าไหร่ หกจุดหกห้า นะ หกจุดหกห้า หกจุดเจ็ดศูนย์ หกจุดศูนย์ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม แรงสุดท้ายอ่ะ ที่ทำให้มันยืนได้ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย หุ้นทำให้ยืน หกจุดเจ็ด ได้ วันนี้ ถ้าถ้า ตัวนำเนี่ยเปิดโดด ผมว่า day trade มันแน่นอน อยากให้รอดูช่วงตลาดเปิดนะ แต่ถ้าไม่ได้เปิดโดดนะเออถ้าไม่ได้เปิดโดดก็น่าจะ run ได้ประมาณ สามถึงห้า วัน โดยการดูจากนิสัยในอดีต ที่มีการลักษณะของการเปิดกระโดดแบบนี้ นะอันนี้เปิดกระโดดแล้วตัวนี้ day trade อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะครับนะอันนี้จบเลย day trade จบเลยนะ มันจะขึ้นไปแล้วก็ทิ้งตัวลงมา อย่างกรณีที่สองอันนี้คือเปิดโดดเหมือนกัน run ได้ประมาณสอง สองอาทิตย์นะครับ อันนี้คือเปิดโดดเห็นไหม run ประมาณ สาม วัน อันนี้คือเปิดโดด อันนี้ run ยาวเลย เนี่ยฮะ run มายาวเลยอันนี้ประมาณ สามสี่ สัปดาห์ แล้วตรงนี้เป็นการเปิดโดดครั้งที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่ ห้า ก็ต้องรอดูนะครับ แต่ว่าเป้าแรกเนี่ย นะไอไอเป้าแรกเลยผมคิดว่าน่าจะ run ได้ สามถึงห้า วัน แต่ถ้าเกิดมัน run ไปถึง เจ็ด บาท อันนี้ก็คือเป็นเป้าทางเทคนิคเนาะ แต่ถ้าเกิดมัน มันเพลิน แล้วมัน run ได้ก็มีโอกาสที่จะไปถึงโซนประมาณ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า แถวๆนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเกิดจะ run ในลักษณะอย่างเงี้ยอยากให้ยก stop loss ตามขึ้นไปเรื่อยๆนะ เช่น ชุดเนี่ย เปิดโดดขึ้นมาใช่ไหมมีการพักตัวก็ยก stop loss ขึ้นมานะครับ มีการพักตัวก็ยก stop loss ยก stop loss ขึ้นมา หลุดเมื่อไหร่ก็ขายเมื่อนั้น ไม่งั้นมันไม่ได้ทำการล็อกกำไรนะครับ ต่อด้วยตัว Smart Smart มีเปิดโดดนะครับ แต่เป็นการเปิดโดดที่ ที่ปลายเหลือเกิน <laughs> ถ้าปลายขนาดนี้คือตามทฤษฎีบอกไว้นะว่าถ้าเปิดโดดมันก็น่าจะถึง หนึ่งจุดสามสอง ก็ก็คือถึง high เลย แต่ หนึ่งจุดสามสอง กับ หนึ่งจุดสามศูนย์ มันไม่ค่อยห่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ให้ระวังไว้แล้วกันนะครับ อาจจะขึ้นไป test หนึ่งจุดสามหก ก็ได้ แต่ว่า upside มันก็มีนิดเดียว พอเล่นได้ครับใช้คำว่าพอเล่นได้แล้วกัน แต่ว่าสัญญาณมันคล้ายกันก็เลยเอามาให้ดู สาม ตัวอย่างนะครับ ถัดมาคือ เอ เอ็ม อาร์ ชุดนี้ขึ้นย่อยกลับตัวครับ นะฮะ ขึ้นย่อยกลับตัว ก็มีโอกาส test โซนประมาณ สอง บาท มัน high มันคือ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เนาะแต่ผมให้ประมาณ สอง บาทแล้วกัน เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งเพราะว่า สอง บาทมันเป็นโซนของการเปลี่ยน spread ก็ ถ้าเกิดแรงดีจริงก็อาจที่จะไปต่อได้เลยนะครับ ต่อด้วยหุ้นริ่งนะครับ หุ้นริ่งเมื่อวานคือ เจ เค เอ็น อันนี้ยืนริ่งเลยต้องรอ test ดูตอนเช้า ถ้าเช้านี้เปิดโดด ซึ่งผมคิดว่าโอกาสเปิดโดดสูงมากนะครับ ก็เล่น day trade แล้วก็ใช้การ run ใน time frame ห้าทีนะครับ ถ้ามันเปิดโดดจริงๆนะ ตัว stop loss จะอยู่ที่ gap นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหกสาม เลย แต่ถ้าไม่ได้เปิดโดดอ่าต้องเผื่อไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้เปิดโดด stop loss จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า โอเคนะครับ ให้ใช้แผนตามนี้ แล้วก็ต่อด้วยตัว เค เค พี อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ ที่ลงไปด้านล่างแล้วก็กลับคืนขึ้นมาได้นะครับ จริงๆอ่ะจุดซื้อมันต้อง สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า จุดซื้อต้องอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะมันคือตัว reject นะครับ แต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไร รอดูการพักตัวนะครับ ถ้าหุ้นสามารถพักตัวโซนนี้หรือว่าดีกว่านะครับ ก็จะเป็นจุดจังหวะในการเล่นแล้วก็สามารถ run ได้ประมาณ สามถึงห้า วันนะ สามถึงห้า วัน แต่ถ้าเกิดเปิดต่ำอันนี้ก็ปล่อยไปไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถัดมาคือ Master อันนี้อันนี้สวย <laughs> สวยมาก ขึ้นย่อยยังคงสวยอยู่นะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไป test high ข้างบนก็คือ หกสิบเจ็ดจุดห้า นะ แล้วก็พระรามนาย อันนี้สวยเหมือนกันครับ เป็นชุดของการ run run อย่างเดียว พระรามนายเนี่ย ถ้าเกิดวัดกันตามคลื่นจะต้องวาง stop loss ที่ สิบหกจุดแปดศูนย์ นะ แต่ตรงเนี้ยถ้าเกิดใครเรียนตัว วี ไอ พี กับผมนะครับ ผมจะมีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะ run ตามตามแท่งตรงนี้เลย เราจะวาง stop loss ที่ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ เพื่อลดความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับว่าพระรามนายจะสามารถ run ไปได้ถึงไหน แนวต้านของเขาจะอยู่ประมาณ สิบแปดจุดห้า ครับ ตัวสุดท้ายช้านะอ่าตัวนี้ช้าซาบีน่ายืนได้เรียบร้อยนะครับ น่าจะมีการพักฐานแถวนี้ก็คือราคาประมาณ ยี่สิบแปด บาท บวกลบนิดหน่อยนะเป็นการพักตัวเพื่อหาจังหวะไปต่อ แต่ถ้าเกิดใครมาซื้อซาบีน่าต้องทำใจนิดนึง คือนานแน่ๆนะนานแน่ๆกว่าที่จะไปต่อ แนวต้านข้างบนจะอยู่ที่ สามสิบสอง บาท จบลงไปแล้วสำหรับช่วงแรกของรายการ ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดไปเฝ้าได้เลย ส่วนใครที่ถามคำถามเอาไว้เดี๋ยวเรามาเคลียร์กันในช่วงท้ายคลิป และตรงนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ใครที่สนใจในเรื่องของการฝึกอ่านกราฟเทคนิคเรารวบรวมเทคนิคสำหรับมือใหม่ เอาไว้ในอีบุ๊กเล่มขาว ที่มีชื่อว่าสอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่นะครับ แต่ใครที่อ่านกราฟพอได้อยู่แล้ว และอยากจะฝึกดูแบบเอ้ยมันมันกลับตัวแบบดูแบบเร็วๆ ดูแท่งต่อแท่งเนี่ย แล้วดูการกลับตัวเลยดู price action ดูยังไง การกลับตัวในคลื่นย่อย ในชุดย่อยๆเนี่ยดูยังไง การกลับตัวต่อวันตัวไหนน่าห่ออะไรเงี้ยนะครับ เทคนิคพวกนี้เรารวบรวมไว้ใน อีบุ๊กเล่มแดงครับ ที่มีชื่อว่า Day Trade มือใหม่สู้มือโปร ใครที่สนใจ สามารถสั่งซื้อทั้งสองเล่มนี้ได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่เดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำถามกันต่อ อันนี้ต้องขออภัยนะ เพราะมันมันมาช้าเนาะ <laughs> นะครับขอแนวโน้มอาม่ามาลีนนะครับมาว้าว ต้องบอกว่าถ้าเกิดเล่นเร็วมากๆนะครับ อันนี้จบแล้วครับ อาม่าจบแล้ว แต่ถ้าเกิดเรา run ตามคลื่นชุดนี้นะครับ ก็ยังคง run ได้อยู่โดยการวาง stop loss ที่ สี่จุดสี่สอง โคโคโค่จบรอบหรือยัง ยังไม่มองว่ามันเป็นการจบรอบนะครับนะแต่ถ้าเกิดเล่นย่อยมากๆนะ ถ้าเล่นย่อยมากๆนะครับ ชุดนี้เป็นแรงดึงลงนะไม่ไม่ถึงกับเป็น shooting หรอกนะครับ แล้วก็เปิดโดดแดงลงมา ต้องบอกว่าไม่สวยใช้คำนี้แล้วกัน ไม่สวย ถ้าเล่นใน time frame เล็กมากๆ ต้องถอย แต่ถ้าเกิดเล่นใน time frame day ยังพอ ถูไถยังพอลุ้นได้นะครับ อาจารย์เพื่อขอแนวโน้มดิโต้ติด สามสิบเอ็ดจุดสี่ ดิโต้สามสิบอ๋อ ไปติดข้างบนเนาะอ่าคิดว่าน่าจะ น่าจะถึงทุนนะ เพราะว่ามันมันมาดีอยู่นะครับ ทรงนี้ก็พักตัวได้ค่อนข้างดี เพียงแต่ว่าห้ามหลุด ยี่สิบหกจุดห้า ถ้าหลุดจบเลยนะครับ เอ็กซ์ พี จี ออกไม่ทันดอยซะแล้วมีโอกาส รีราวไหมคะ rebound ใช่ไหมแต่ว่า ต้องบอกอย่างนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่าไปติดตรงไหน เอออันนี้ไม่รู้เลยเพราะว่าไม่ได้ให้ข้อมูลมาส่วน rebound จะถึงไหมก็ตอบไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าติดอยู่ตรงไหนเนาะอ่ะมาดูซิหน้าตาของ เอ็กซ์ พี จี เป็นเยี่ยงไรนะครับนี่ไงคือไม่ไม่รู้เลย นะไม่รู้เลยว่าถ้าติดตรงเนี้ยรียังไงก็ไม่ถึง นะครับแต่ถ้าติดโซนประมาณนี้ อู้ผม คือผมต้องบอกว่ามันหลุดไปแล้วนะเออมันหลุดโลมองตรงว่าไม่สวยไม่ไม่ควรรออ่าไม่ควรรอมันจะลงต่อนะครับ มันแทนที่จะขาดทุนสมมุติว่า หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด จะขาดทุนแค่นี้อาจจะกลายเป็น ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เนี่ยมันจะขาดทุนมากกว่าเดิมนะครับขอแนะนำบ้านปูน่าจะชัดเจนนะว่าลง ลงชัดเจนโอเคยังทำฐานไม่ได้นะครับอันนี้ก็มองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อเหลือหกบาทแล้วหรอ อูลงมาลึกมากนะครับรอบที่แล้วที่เขาทำต่ำๆก็สามบาทเลยนะ เออสามบาทเลยเดี๋ยวรอดูรอบนี้ว่าจะถึงขนาดไหนนะฮะ สวัสดีค่ะอาจารย์พืชยังมีพอร์ต eToro อยู่โหนานมาก นานมากๆเลยแต่ตอนนี้ถอนเงินออกมาเติมเงินเข้าไม่ได้แล้วอาจารย์พืชทำรีวิวการเติมเงินถอนเงินหน่อยค่ะขอบคุณค่ะต้องต้องเรียนอย่างนี้นะอ่าแต่ก่อนนะผมจะมีรายการตัวเทรดตัว eToro เนาะเออเพราะว่า อ่ามันง่ายและมันเป็นแพลตฟอร์มที่ต้องเรียกว่าไง ที่ดังอยู่ในตลาดอเมริกาเออแล้วก็รู้สึกว่าจะ ไอ พี โอ เข้าตัวตลาดอเมริกาด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยพออยู่ในเมืองไทยเนี่ยมัน มันมีเรื่องของค่าธรรมเนียมที่สูงมากๆคือผมเลิกเพราะค่าธรรมเนียมในการฝากถอนที่สูงเกินไป ก็เลยไม่ได้เทรด eToro อีกเลยตั้งแต่นั้นมาคือมัน สามปีแล้วมั้งครับหรืออาจจะนานกว่านี้ก็ได้ตั้งแต่สุดท้ายที่ผมลงไปอ่ะประมาณ สามสี่ ปีแล้วอ่าเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ไม่ได้อัปเดตเลยนะถ้าจะเทรดผมแนะนำไปเทรด เป็นแพลตฟอร์มอื่นน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมถือว่าค่อนข้างแรงถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสี่หรือห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ <laughs> ฝากกระถอนน่ะเออ แค่นี้ก็โดนไปห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอ้โห มันมันไม่รู้จะทำอะไรต่อเลยอ่ะอืมเราเราก็เลยไม่ได้ทำต่อนะครับ ขอแนวโน้ม บี อี เอ็ม กันกุลแล้วก็ แอล เอช บี อี เอ็ม อันนี้หลุดโลเรียบร้อย หลุดแนวรับที่ไม่ควรหลุดนะครับ ก็มีโอกาสเด้งได้แหละ แต่เป็นการเด้งเพื่อลงต่อ แนวรับถัดไปก็หกบาท กันกุล กันกุลย่อย่อลงมาทรงนี้ถือว่าไม่ค่อยดี ถ้าหลุด สองจุดแปดสี่ ต้องพิจารณาถอย แล้วก็ตัว แอล เอช โอ้โห แอล เอช ย่อลึกมากนะอันนี้จริงๆอ่ะ แอล เอช น่าจะเคยเอามาเตือนด้วยป่ะนะแต่แถวโซนข้างบนเนี่ยนะน่าจะเคยเอามาเตือน ก็เดี๋ยวรอสัญญาณการกลับตัวข้างล่าง ก็เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังต่อนะครับอสอบถาม เอ แอล ที ค่ะ แนวต้านจะไปที่เท่าไหร่ เอ แอล ที น่าจะประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง หนึ่งจุดเก้าห้า นะครับ เอส ซี แอล จบรอบหรือยัง เอส ซี แอล ไว้ มันเพิ่งจะเริ่มไม่ใช่เหรอ มันเพิ่งจะเริ่มนะเนี่ยนะครับ แนวต้านมันจะอยู่ที่ สองจุดสี่สอง นะครับ รบกวนเทรนและการเล่นไทยคมหน่อยครับน่าจะจบปะไทยคม น่าจะจบรอบไปแล้วเนี่ย จบรอบไปแล้วนะครับ เออ ส่วนเทรนนี่ก็ยังไม่มีอะไรครับ ชุดนี้เป็นการทำฐาน แล้วก็ถ้าหลุด สิบเอ็ดจุดเจ็ด นี่เละแน่นอนฮะ ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวใดๆเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ คามาด เคมาดเนี่ยนะ ทุน สิบแปด ขอคำแนะนำด้วมครับ โอเค คามาด ทุน สิบแปด สิบแปด ได้ยังไงวะ <laughs> ไป สิบแปด รอบไหน เอ้ย มันจะ สิบแปด ได้ไงวะ ฮะ เออ เฮ้ย เก่งมากนะผมคุณ ดี เค เค ยอมรับจริงๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าซื้อได้ยังไงนะ สิบแปด แต่อาจจะพิมพ์ผิดก็ได้ เพราะขนาดคามาดยังพิมพ์เป็น เคมาดเลย หรือว่า เคแบง วะ เออ ไม่ใช่อะเนาะ เออ ไม่ ไม่รู้จะแนะนำยังไงเลยครับ ขออภัยแล้วกันนะ อันนี้พิมพ์ผิดมาหมดเลยนะครับ ขอแนวโน้ม แนวรับและแนวต้าน ที จี อี อ่า เดี๋ยวมัน มันสุดยังวะ ที จี อี อ่า ที จี อี ถือว่าจบรอบแล้ว นี่จบรอบแล้ว จบรอบตั้งแต่แท่งนี้แหละนะครับ แล้วก็ทิ้งลงมา ไม่แน่ใจว่าได้ทำคลิปเตือนไหมนะ นะสำหรับตัว ที จี อี นะครับ แต่มันก็ทิ้งลงมาตรงนี้ มีแรงดึงกลับ อ่า คิดว่าไปได้ไม่ไกลครับ น่าจะประมาณ สี่ บาท แต่ถ้าเกิดหลุดตรงนี้นะครับ สามจุดห้า เละเทะแน่นอนครับ ต้องถอยครับ ไม่ ไม่ใช่จุดที่ควรเล่นน่ะ เออ เป็นจุดที่เสี่ยงมากๆ เอ เอ ไอ เป็นอย่างไร อันนี้ตอบไปแล้วเนาะ ตั้งแต่แรกเลย โอเค อ่ะ จบแล้วสำหรับในคลิปนี้สนุกสนานเช่นเคยนะครับ ก็หายไป สองสาม วันก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าพาน้องไปเที่ยว พาไปดูลิง ตอนที่เข้าไปในเมืองลพบุรีอะฮะมันจะมีวงเวียนเต็มไปหมดเลยเนาะเออแล้วมันก็จะมีวงเวียนหนึ่งที่เป็นศาลพระกาฬใช่ไหม ตรงวงเวียนนั้นน่ะก็จะมีลิงเยอะมากเราไม่ได้จอดดูนะครับคือเราเราก็เวียนไปกับวงเวียนนั่นแหละนะครับแต่ก็จะชี้ให้น้องดูว่า ลิง แล้วพอน้องเห็นคือน่าจะเป็น น่าจะเคยเห็นลิงครั้งแรกนี่แหละนะ แล้วน้องเวลาเรียกว่าอะไรรู้ไหม หมา หมา <laughs> ไม่ไม่ใช่ลิง ไม่ใช่หมาลิง คือเขาจะเคยเห็นแต่หมาไงอยู่อยู่ที่บ้านมีหมากับแมวแมวเนี่ยเขาจะเรียกว่าแมวแมวแมวอ่าส่วนหมาก็จะเรียกหมาเลยนะครับนะแล้วพอเห็นลิงก็หมาหมาหมาแบบรัวมากไม่เคยไม่เคยเรียกหมาแบบถี่ขนาดนี้นะเพราะลิงมันเยอะมากไงน้องก็ชี้ไปแล้วก็หมาหมา โอเคนี่ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับอ่ะ ก่อนจากกันไปนะอ่า Money Hero เนี่ยเรามีคลิปพิเศษอยู่ใน YouTube นี่แหละนะครับ เพื่อนๆสามารถดูคลิปเหล่านั้นได้ด้วยการสมัครที่สมัครสมาชิกแบบนี้นะครับ จะมีค่าสมัครรายเดือนครับรายสามสิบวันน่ะประมาณสามร้อยบาทใครที่สนใจที่จะดูคลิปพิเศษนะครับก็สามารถกดสมัครแล้วก็อันดับแรกคือดูย้อนหลังได้หมดเลยนะไอคลิปที่เคยลงไปก่อนหน้าเนี่ยก็คือสมัครตรงเนี้ยคุณดูได้ประมาณร้อยกว่าคลิป <laughs> มีให้ดูร้อยกว่าคลิปและยังอัปเดตให้ดูอีกทุกวันนะครับถ้าสนใจก็คลิกสมัครได้ก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากช่อง Money Hero สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย